ระบบ fxsociety ของเราจะช่วยให้การทำกำไรในตลาด forex ของคุณง่ายขึ้น สะดวกขึ้น มีกำไรมากขึ้น และที่สำคัญคุณจะจ่ายค่า spread น้อยลง เพราะทุกครั้งที่คุณเทรด คุณจะได้รับเงินคืนจากค่า spread ที่คุณจ่ายให้กับโบรกเกอร์มากถึง 20%ภายใต้แนวคิดที่ว่าที่เดียวจบครบทุกด้านของ forex ในการเทรด forex เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจำเป็นต้องจ่ายให้กับโบรกเกอร์นั่นก็คือค่าคอมมิชชั่นหรือค่า spread นั่นเอง มันคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องจ่ายแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆ ไม่ว่าจะกำไรหรือว่าขาดทุนเราก็ต้องจ่ายครับ มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดมีระบบที่ทำให้เราสามารถได้รับเงินคืน จากค่าคอมมิชชั่นที่เราจ่ายให้กับโบรกเกอร์ ด้วยแนวคิดที่ว่านี้ในฐานะที่เราเป็นผู้มีประสบการณ์ในตลาด forex มาหลายปี เราจึงได้พัฒนาระบบ fxsociety ขึ้นมาครับ เพื่อให้การทำกำไรในตลาด forex ของคุณเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุด ระบบ fxsociety ของเราจะช่วยให้การทำกำไรในตลาด forex ของคุณง่ายขึ้น สะดวกขึ้น มีกำไรมากขึ้น และที่สำคัญคุณจะจ่ายค่า spread น้อยลง เพราะทุกครั้งที่คุณเทรด คุณจะได้รับเงินคืนจากค่า spread ที่คุณจ่ายให้กับโบรกเกอร์มากถึง 20%และเรายังมีบริการต่างๆ อีกมากมายครับ เพื่อจะช่วยให้คุณสามารถทำกำไรในตลาด forex เนี่ยได้แบบง่ายขึ้น ภายใต้แนวคิดที่ว่าที่เดียวจบครบทุกด้านของ forex ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียน ระบบ EA Copy Trade บริการ Signal และคุณยังสามารถสร้างรายได้จากระบบ Affiliate ครับ ให้คุณสามารถแนะนำคนที่สนใจเนี่ยมาใช้งานระบบของเรา แล้วเราจะแบ่งค่าคอมมิชชั่นให้คุณมากถึง 20%ด้วยระบบนี้จะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้จากตลาด forex ได้ในทุกๆ ช่องทางครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน 1. ถ้าเกิดคุณเป็นเทรดเดอร์ที่ชอบการวิเคราะห์กราฟ ชอบเทรดด้วยตนเอง คุณจะได้รับเงินคืนเข้ากระเป๋าทันทีครับ ในทุกๆออเดอร์ที่คุณเทรด คุณจะได้รับส่วนแบ่งจากคอมมิชชั่นที่คุณจ่ายให้กับโบรกเกอร์มากถึง 20% 2. ถ้าเกิดคุณเป็นนักลงทุนที่ไม่ชอบวิเคราะห์กราฟด้วยตนเอง ไม่ชอบเทรดเองครับ เทรดเองแล้วมันเครียด เราก็มีบริการระบบเทรดที่จะช่วยให้คุณทำกำไรได้ง่ายขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ EA Copy Trade หรือบริการ Signal ครับ ซึ่งระบบเหล่านี้ครับ ในทุกๆ ครั้งที่ระบบเทรด คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นคืนถึง 20%ครับ 3. ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบแนะนำคนอื่น ชอบส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่น ระบบของเราก็มีระบบ Affiliate ครับ ที่จะทำให้คุณสามารถแนะนำคนมาซื้อคอร์สเรียน มาใช้งานระบบ EA มาใช้งาน Copy Trade หรือบริการ Signal ครับ แล้วระบบของเราเนี่ยจะแบ่งค่าคอมมิชชั่นให้คุณถึง 20%ครับ ลองคิดดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดคุณสามารถแนะนำคนมาใช้บริการระบบของเราได้มากเท่าไหร่ เดือนเดือนหนึ่งคุณจะมีรายได้มากขึ้นเท่านั้นครับ 4. คุณเป็นทุกอย่างที่ผมได้กล่าวมาครับ ไม่ว่าคุณจะเทรดเอง จะใช้บริการ EA ใช้บริการ Copy Trade หรือ Signal หรือคุณเป็นผู้แนะนำการใช้งานระบบ คุณก็สามารถสร้างรายได้จากทุกช่องทางในระบบของเราครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจในเรื่องของ Forex คุณไม่ต้องเสียเวลาตามหาอะไรอีกต่อไปครับ เพราะที่นี่ที่เดียวจบครบทุกด้านของ Forex FX Society ครับ